สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทรงเป็นประธานในงานนิทรรศการผ้าไทย ชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ณ กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาเก้านาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังอาคารที่ทำการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน โดยมีข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังห้องมิตราสมาคม ทรงเป็นประธานในงานนิทรรศการผ้าไทย ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอน ร่วมกับพิพิธภัณฑ์ผ้า ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก จัดขึ้นคู่ขนานกับงาน London Craft Week สองพันยี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อชุดไทย Through the Ages Weaving History Craft and Identity ในโอกาสครบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยสหราชอาณาจักร เพื่อเผยแพร่ความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับชุดไทย ผ้าไหม และผ้าไทย รวมทั้งส่งเสริมความนิยมในสินค้าไทย เสริมสร้างภาพลักษณ์ของชุดไทย และผ้าไทยให้เป็นที่นิยม และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ตามแนวพระดำริผ้าไทยใส่ให้สนุกซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด ภูมิปัญญาด้านผ้าไทย ตลอดจนพลิกฟื้นคุณค่าของผ้าไทย ให้มีความร่วมสมัย เป็นที่นิยมของคนทุกช่วงวัย สามารถสวมใส่ได้ในทุกโอกาส
Hi, อาจารย์ Anucha.
โอกาสนี้ทรงแสดงปาฐกถาเรื่องวิวัฒนาการของชุดไทย
You again.
และงานหัตถศิลป์ผ้าไทย ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ อนุชาธีรคานนท์
By the way, the flowers today hydrangea.
ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทย องค์การมหาชน พระราชทานแก่ นายณัฐวัฒน์ กฤษณามระ เอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนและภริยาผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ประธาน London Craft Week ผู้บริหารมูลนิธิไมเคิลแองเจโล ผู้แทนองค์กรด้านศิลปะและหัตถศิลป์จากหลายประเทศ ผู้แทนพิพิธภัณฑ์และห้างสรรพสินค้าชั้นนำในสหราชอาณาจักร ผู้แทนแบรนด์เสื้อผ้าและเครื่องประดับชั้นนำ รวมทั้งสื่อมวลชนในสหราชอาณาจักรมีเนื้อหาเกี่ยวกับวิวัฒนาการของชุดไทยที่ปรากฏหลักฐานทางประวัติศาสตร์ครั้งแรก คือการนุ่งห่มของไทยด้วยผ้าสองชิ้น บนผ้าปูนปั้นนูนสูงในสมัยทวารวดี อันเป็นที่มาของคำว่านุ่งห่ม เป็นรูปแบบการแต่งกายที่สืบทอดมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ที่สตรีสวมใส่ผ้าสองผืน แตกต่างกันเพียงเนื้อผ้าที่ใช้และการตกแต่งผืนผ้า ซึ่งบ่งบอกถึงสถานภาพทางสังคมของผู้สวมใส่ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยสาม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ทรงตระหนักถึงความสำคัญของชุดไทยในฐานะที่เป็นเครื่องแสดงอัตลักษณ์ความหลากหลาย และการหลอมรวมทางวัฒนธรรมไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ ผู้มีความรู้ด้านประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และประเพณีไทย ร่วมศึกษาค้นคว้าเรื่องการแต่งกายไทยสมัยต่างๆ และออกแบบชุดไทยให้สวยงาม สอดคล้องกับวิถีชีวิตในปัจจุบัน ฉลองพระองค์ชุดไทยแบบต่างๆ ที่ตัดเย็บจากผ้าไหมไทย และตกแต่งด้วยงานปักประดับอย่างงดงาม รู้จักกันในนามชุดไทยพระราชนิยม ต่อมาได้พระราชทานรูปแบบชุดให้เป็นชุดประจำชาติทั้งหมด แปด ชุด ตั้งชื่อชุดตามหมู่พระที่นั่งองค์ต่างๆ ประกอบด้วย ชุดไทยเรือนต้น ชุดไทยจิตรลดา ชุดไทยอมรินทร์ ชุดไทยบรมพิมาน ชุดไทยจักรี ชุดไทยดุสิต ชุดไทยศิวาลัย และชุดไทยจักรพรรดิ สำหรับฝ่ายบุรุษ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงปรับปรุงเสื้อราชปะแตนที่มีมาแต่เดิม ให้มีรูปแบบที่คล่องตัว สวมใส่ได้สบายยิ่งขึ้น เรียกว่าเสื้อพระราชทาน โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา มีพระปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการอนุรักษ์ผ้าไทย ที่ทรงมุ่งมั่นให้ผ้าไทย สอดคล้องกับแนวโน้มแฟชั่น และการพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นการทอผ้าและผลิตผ้าในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชนมีความมั่นคงทางรายได้และเศรษฐกิจ ตลอดจนการใช้สีธรรมชาติในการทอ และพัฒนาลวดลายให้สอดคล้องกับความนิยมของตลาด ซึ่งได้พระราชทานลายผ้า เช่น ผ้ามัดหมี่ลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี ผ้าลายขิดนารีรัตนราชกัญญา ผ้าลายดอกรักราชกัญญา ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ และผ้าลายสิริราชภัตราภรณ์ ลายพระราชทานในปีนี้ แก่ช่างทอผ้าและผู้ประกอบการ ให้สร้างสรรค์พัฒนาต่อยอดภูมิปัญญาผ้าไทย ให้มีความทันสมัยและน่าสนใจ จนเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ในการนี้มีพระดำรัสถึงการทรงงานที่ทรงนำพระประสบการณ์มาทรงพระนิพนธ์หนังสือ เช่น หนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ที่นำเสนอข้อมูลตั้งแต่การใช้สี การออกแบบลวดลาย และแนวโน้มความเป็นไปในอนาคตของอุตสาหกรรมแฟชั่น เพื่อให้นักเรียนนักศึกษา อาจารย์ ผู้ประกอบการ ศิลปิน และช่างทอผ้านำไปใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพ และร่วมสืบสานภูมิปัญญาไทยที่ทรงคุณค่า
And I would like to say a little bit more for the this book. This book is has been like five, five, um, five time right now. This is five, the fifth one. So my idea was like um, the fashion books or like the, the trend book for me is very expensive, even very expensive for the for the fashion students in Thailand. And we usually download them a lot, but um, uh, not download for free. But um, I would like to make some nice textbook with some some something that's about fashion that student can use free, and also it's about their own book from my country about the any collector of uh, Thai uh, fabric, Thai national dye, even like uh, um, many kind of technique, maybe many kind of like silk, many kind of colors, even many kind of new technique style, or yarn, the national yarn, or indigo, so they can have a research and they can see every year what is we do summer and winter colors. So it's it's like six months, six months that all the um, all the um, uh, the the people can work it like uh, for this color for winter, this color for summer, and also can um, do for other things in uh, same
Right.
collections.
Thank you very much.
Thank you very much.
นอกจากนี้ยังมีการแสดงแบบชุดไทยและผ้าไทย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการแต่งกายแบบไทยในช่วงเวลาต่างๆของประวัติศาสตร์ และลักษณะการใช้ผ้าทอพื้นถิ่นในการแต่งกายของสตรี อาทิ ชุดผ้าซิ่นแบบภูมิภาค ชุดนุ่งโจงห่มสบายในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชรัชกาลที่สี่ชุดเสื้อลูกไม้นุ่งโจงในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ชุดสวมเสื้อนุ่งจีบแบบอิทธิพลตะวันตกในสมัยรัชกาลที่ห้าตอนต้น ส่วนชุดบุรุษนุ่งโจงกระเบนด้วยผ้าหางกระรอกเสื้อราชปะแตน ภายในงานมีการจัดนิทรรศการแสดงฉลองพระองค์ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทั้งชุดไทยพระราชนิยมและชุดไทยสากล จัดแสดงผ้าราชสำนักและผ้าร่วมสมัย รวมทั้งการเสวนาและกิจกรรมเชิงปฏิบัติการจากสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย องค์การมหาชนร่วมด้วย